ท่านผู้ชมครับ นาทีแห่งความระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้น ในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้นะครับนั่นคือ การชกคู่เอกของรายการศึกมวยบางระจันการกุศล โดยการชกเป็นการชิงแชมเปี้ยนมีเข็มขัดเป็นเดิมพัน นักมวยทางด้านมุมแดง อดีตแชมป์มวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวท น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ เพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ สำหรับคู่ชก ของนักมวยไทยเพชรทอง เป็นนักมวยจากบราซิลรองแชมป์ ไอ บี เอฟ น้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เท่ากัน ลีโอ แฟมิลี่มวยไทย
ศึกมวยบางระจันการกุศลนะครับ มาพบกับคู่มวยไทยนะครับเป็นการชิงแชมป์โลกมวยไทย ไอ บี เอฟ ในรุ่นเฟเธอร์เวทที่ว่างครับกำหนดห้ายก เพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์กับลีโอแฟมิลี่มวยไทยครับเราไปชมการไหว้ครูอันสวยงามไปก่อนนะครับ
อ่ะมาเลยครับบรรยากาศสดๆครับปีกองมาเลยครับ
เอาละครับมวยไทยต้องไหว้ครูครับเชิญไหว้ครูครับ เอาละครับ เชื่อว่าหลายๆคนรอคอยครับสำหรับ คู่มวยไทยเต็มรูปแบบครับ หมัดเท้าเข่าศอก ใช้ได้หมดครับห้ายกยกละสามนาทีพักสองนาที นี่ครับคือเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ครับนักชกในวัยยี่สิบเอ็ดปีจากปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช เคยสร้างผลงานนะครับไปชก ชิงแชมป์ไอเอฟมวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ
เอาชนะเจ้าฮิโรยะฮากะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ แล้วก็เคยสร้างผลงานครับ สู้กันอย่างสนุกดุเดือดครับก้องชัยชนะดอนเมือง เป็นคู่ดูเดือดแห่งปีและเป็นที่มาของคำว่านักชกใจเพชร
อ่ะติดตามครับ ดีกีย้อนกลับไปก็เป็นแชมป์ของกิจเมืองนนท์ด้วยครับสนามมวยกิจเมืองนนท์นะครับทางด้านของเพชรทอง ปากพนังส่งเข้าประกวดครับนครศรีธรรมราชลูก ศิษย์ลูกหาลูกรักลูกศิษย์ของพ่อท่านคล้ายเลยครับ ส่วนลีโอนั้นวัยสามสิบปีครับ จากบราซิลนะครับ ชกมาเยอะพอสมควรครับคุณพิเชษแปดสิบสองครั้งครับชนะหกสิบห้าน็อกเสียสามสิบสี่แพ้สิบหกแล้วก็ แพ้คะแนนเส้นหนึ่งนะครับ แววแววมาเคยฟาดปากกับขุนศึกเล็ก
โอ้โห
บูมเด็กเซียนมาแล้วด้วย เพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาแน่ครับ
ต้องถือว่ามีประสบการณ์เลยนะครับ ในการชกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ถึงแม้จะแพ้ให้กับขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับ ยอดมวยไทยแห่งปี แต่ก็ได้สร้างผลงานเอาไว้ใช้ได้ครับ ทางด้านของลีโอ ค่ายมวย อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ
อ่า ก็มีน้องอุ้มลูกมหาธาตุนะครับเป็นหัวหน้าคณะครับส่วนฝ่ายแดงนั้นน้องเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ มายืนอยู่หลังมุมแดงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
หน้าที่ของอาจารย์ยงศักดิ์ณสงขลานะครับทำหน้าที่เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีดรยงศักดิ์ณสงขลาครับกรรมการผู้คำวอร์ดในวงการกีฬานะครับของบ้านเราอีกหนึ่งท่านครับ นี่ครับมวยไทยต้องไหว้ครูครับเมื่อสักครู่เราได้ดูการแสดงไปแล้วอันนี้อริยบทจริงๆแล้วครับคุณพิเชษครับ
ครับ ฟอร์มหลังของเพชรทองนะครับ ก็คือการแพ้กับทางด้านของสมิงแดง วันของโอม ดับเบิลยู เค โอ ครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดนะครับ จากนั้นก็พักร่างกายไป หลายเดือนทีเดียวนะครับ แต่ว่ากลับมาพักนี้ ฟิตซ้อมเตรียมตัวมาอย่างดีเยี่ยมเลยครับ ประเภทหัวใจเกินร้อยครับคุณเชื้อชาย
ครับ อ้าวในฐานะเราเป็นเจ้าบ้านครับพี่น้องชาวสิงห์บุรีคณะกรรมการจัดการแข่งขันทุกท่านปรบมือให้บราซิลหัวใจไทยหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
ไหว้ครูสวยงามจริงๆครับนี่ครับ ไม่ธรรมดาครับบราซิลรายนี้
บราซิลถือว่า
อ่า
กีฬายอดฮิตของเขาก็คือฟุตบอล
อ่า
แน่นอนนะครับส่วนกีฬาการต่อสู้ของเราก็ถือว่าได้รับความนิยม ไม่แพ้กีฬาชนิดอื่นนะครับเรื่องของมวยไทยนะครับ
เสหินั่งอ้าปากหวอเลยครับตอนนี้ชอบใจครับ
อ่า ครับ
แม่
นำมวยบราซิลมาสร้างชื่อในเมืองไทยมากมายด้วยกันนะครับ
เอ อ เป็นไงล่ะพี่ตะลึงไปเลยใช่ไหมพี่เสหิตะลึงเลยใช่ไหมพี่
อ่า
เออมันต้องอย่างนี้ครับมวยไทยก้องโลกไปแล้วนะครับ นี่ครับชกมวยก็เลี้ยงชีพได้ครับ นี่ครับดูลีลาครับ ผมว่าคนไทยยังสู้ไม่ได้นะครับบางคนลีลาการไหว้ครูนะครับ
อ่า
ต้องยอมรับสู่ฮุกยกไหลเลยครับ
สังเวียนแห่งนี้ เราเปิดโอกาสให้ รำร่ายไหว้ครูอย่างเต็มที่นะครับ
อ่า ครับ
ไม่มีจำกัดเวลานะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้ชมกีฬาการไหว้ครูของสกัดพรทวีหรือว่าสกัดเพชรยินดีมาแล้วนะครับในช่วงต้นของรายการนะ
เอาละครับ พี่น้องชาวสิงห์บุรีปรบมือดังๆอีกทีครับปรบมือดังๆให้กำลังใจครับเอาละครับ
สนุกแล้วครับคู่นี้ อ่า
สมบูรณ์แบบครับมวยไทยต้องไหว้ครูครับคุณพิเชษถึงจะถูกต้อง
แล้วก็อันนี้ครับคุณเบนเกียรติสวัสดีครับคุณเกียรติพิรุณแทนทรัพย์
ไล่มาแต่มงคลป้าประเจียดนะครับ
หัวหน้าค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ทายาทของคุณทรงฤทธิ์แทนทรัพย์ส่วนน้ำเงินบราซิล ตอนนี้ที่กำลังถอดมงคลอยู่นะครับก็เป็นนักชกร่วมค่ายนะครับ มิสเตอร์เนมาก็แล้วกันนะ เนมากำลังถอดมงคลนะฮะให้กับทางด้านของลีโอ อ่า อ่ะเดี๋ยวดูกันนะครับว่าฝีไม้ลายมือเป็นยังไงนะครับบนเวทีครับคุณเชื้อชายเชิญครับ
อ่ะ
อ่า
ใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้เต็มรูปแบบนะครับไม่มีข้อจำกัดครับมวยไทยหมัดเท้าเข่าศอก
อ่า
ประมาทไม่ได้นะครับนาทีนี้เปิดเกมเลยครับ เดินแล้วครับลีโอ
โอ้โห อ่า
อ่า
ตี แม่ไอ้ คะแนนคะแนนต้องมา นี่ครับนักมวยต่างชาติ ไม่ต้องดูชั้นเชิงกันมากมายครับ ทำได้ทำครับคะแนนออก
อย่ามัวไปตั้งท่านะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่านี่การให้คะแนนเป็นการออกอาวุธล้วนๆนะครับ ไม่มีภาษาตลาดหลักทรัพย์นะครับพูดง่ายๆ ทำได้ทำเลยครับออกได้ออกเลย
อ่า อย่าลืมนะครับว่าเพชรทองครับ มาชกช่วงหลังๆนี่ โดนแล้วมีวูบมีแขว่งนะครับฉะนั้นต้องระวังต้องระวังอ่ะโอ้ย
โอ้ย
แม่เตะขวาสูงครับระวังดีๆครับเพชรทอง เราก็ต้องเตือนนักมวยไทยไว้ก่อนนะคุณเชิดชัย
อ่าเป็นเรื่องธรรมชาติครับ
อ่าอย่า อ่าอย่าประมาทเขา
อ่า แต่ว่าเรื่องของอาวุธมวยไทยนี่มันคาดเดายากนะครับ
ตี
อ่าเขาบอกว่าอย่าให้ไปดูร่างกายให้ดูที่อาวุธครับ
ตี
สูงต่ำดำขาวไม่ใช่อุปสรรคอ้าว แม่ขยันออกอาวุธเสียด้วยครับลีโอ
อาลีโอครับดูครับ ดูการยืนมวยครับการมวย ยกการสูงซ้ายมา เพชรทองตีซ้ายทีหนึ่งอ้าวสองเพี้ยโดนตะพุกซ้ายตี แม่ดูว่าลีโอจะเน้นวงในครับชอบวงใน
แยกออกมาครับอาจารย์ยงศักดิ์ณสงขลา ซ้ายล้วนๆครับซ้ายปากพนังครับนครศรีธรรมราชครับเพชรทองเออ
เว้ย ไป ซ้ายต่อยทองต่อยทองโดนหน้าโอ้โห เสียงอะไรคุณเชื้อชัย
อ้าว
เสียงอะไร
เสียงนักแข้งสิเสียงอะไรเราเออ
เฮียโอ้โห
เสียงนักแข้งนี่ ต้องระวังศอกด้วยนะครับ
เอ อเสียงหลังเท้าครับกระทบชายโครงครับมันดังเพี้ย
ลีโอ
อ่ะไม่สนครับลีโอเดินต่อ
ซ้ายกับขวาดูง่ายๆครับใครจะถึงก่อน ประมาทไม่ได้ครับวงในมีศอกนะครับลีโอไม่ธรรมดาครับดูรัดใต้ปีกครับ ไม่ไม่กลัวต้นตำรับเลยนะครับบราซิลรายนี้ บราซิลหัวใจไทยไปแล้วขวาบ้าง ซ้ายทีหนึ่ง
ซ้ายเอ้าโดนขวาแม่เอ้าโดนตาผู้ซ้ายทีหนึ่งตีเอาละโอ้โห กระแทกแล้วครับล็อกตีแม่บราซิลวงนี้ใช้ได้ครับวงใน เราจะแพ้ในหรือเปล่าครับเพชรทองเพชรทองพยายามชิงสอนใน โอ้โหดูตีครับมันตีแบบโอ้โหตีหนักมากครับลีโอ
เอาละครับ มัวแต่ตั้งท่าโดนก่อนไปก่อนช้ำก่อนนะครับมวยไทย
โอ้โห เอา
หมดยกที่หนึ่ง
หมดยกหมดยก
ดูผลงานครับภาพช้าๆครับ ช็อตสวยๆครับ
โอ้โห
เราจะเห็นความแตกต่างครับพอไทยกับชาวต่างชาตินี่ไม่ต้องเล็งกันนานคุณพิเชษใส่เลยนะครับ
ใช่ อย่างนี้เขาบอกว่านอกของไอครับในของยู วงนอกเป็นของแดงครับ ทางด้านของเพชรทองแต่ในครับ แม่เหลือเชื่อครับนักมวยจากบราซิล วงในนั้นเหนียวมากครับ เด้งตีเข่าชายโครงของเพชรทองครับ อย่างนี้สนุกเลยครับ ยกที่สอง
อ่ะตามลุ้นกันต่อครับแฟนๆครับ ยกที่สองครับกับพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง หมดเวลาแล้วนะครับอาจารย์ยงศักดิ์เช็คความพร้อมก่อนครับยากันฟันต้องสวมนะครับก่อนจะออกจากมุมทุกครั้ง
อ่า ชมมาต่อนะครับเอาละครับ ลีโอเดินเร็วขึ้น ยกกาสูง ขยับมา เพชรทองเตะซ้าย ตบข้างข้างครับแม่อย่าอย่าพลาดไปโดนหมัดของลีโอก็แล้วกันนะครับ หลับไม่รู้เรื่องนะครับ โดยตี ตี โอ้โหสามทีสี่ที อ่าห้าที โอ้โหหนีไม่ออกแล้วครับเพชรทอง แม่ต่างชาติตีข้างเดียวแล้วไงครับ
เอาครับบราซิลหิ้วไทยแล้วครับ บราซิลหิ้วไทยตีด้วยเข่า
อ่า
มีลูกกระชากด้วยเอาดิอ่า อ่าตั้งลำตั้งท่านานไม่ได้ครับซ้ายปากพนังต้องมาแล้วอ่า
เอ้ ย
ซ้ายปากพนังอยู่ไหน
ซ้ายมา ซ้าย อ่าซ้าย โดนอ้าวมัดลงลำตัว อ้าวแต่ให้ยุบ โดนมัด เพชรทองเล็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 งศอกศอกมีไหมเพชรทองศอกมีไหม ตี
โอ้โหเหลือเชื่อครับบราซิลรายนี้ วงในนี่เหนียวหนึบเลยนะครับ ไม่ธรรมดาดูลูกเลื้อยครับเลื้อยขึ้นคอครับ
โอ้โห ศอกอาวุธวงนอกต้องมาโอ้ยนี่แหละครับ ลูกศอกนี่แหละโดนตะฮุกซ้ายซ้ายมาดิ นักชกใจเพชรสยาม
เอาครับออกเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องนะครับอยู่ที่ว่าจะออกหรือไม่ออกครับซ้าย อ่าครับได้เนื้อเนื้อครับสองแข้งสามแข้งซ้ายแล้ว แขนขวาเป็นยังไงล้าหรือเปล่าครับโดนหนักๆเข้าไป แม่อาชีพรับจ้างตีเข่าครับบราซิล จับตีอีกแล้ว พูดไม่รู้เรื่องจับตีเข่าอ้าวมาคุณพิเชษ
อย่างนี้ต้องตีเข่าอย่างนี้ต้องตีเข่าเอา เอาเอาแล้วครับเพชรทองเริ่มจะเอาคืนบ้างแล้ว ตี ศอกโอ้โหโดนมันม้วนโอ้โหดูครับเอาศอกคืนมาเอามาดิ ศอกมา อยากจะดูครับแม่เป็นไงบ้างศอกต่อยซ้ายต่อยซ้ายตัว
อ้าวยังเหนียวอยู่ ดินแดนวีรชนคนกล้ายังเหนียวอยู่ครับ หน้ายังไม่แหกโค้งโดนไปสองศอกแล้ว
โอ้ย
ตีไม่ตีตีไม่ตีอ้าวตีไม่ตีก็สับไม่สับก็ตีครับ
อย่าโมโหยโดนมัด ตี ตี ตีโหยแม่เหลือเชื่อฮะ
หมดยกหมดยก
บราซิลตีเข่ามวยไทยครับโอ้โห โอ้โหต้องบอกเลยว่ามันมากๆครับมาดูภาพช้า ซ้ายนี่ครับโอ้โหนี่ครับแล้วก็ต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง อ่านะครับมีจิ้มด้วยขวานะครับลีโอ แม่เหมือนมีเรดาร์เลยนะครับ ก่อนจะทิ้งบอมก็ต้องมีเรดาร์ก่อนครับเล็งเป้าก่อน น่ากลัวมากๆครับวิธีการเดินของลีโอเดินแบบไม่รู้ไม่ชี้แน่
อ่ะต้องบอกว่าอาวุธ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ครบเครื่องทีเดียวครับบราซิลรายนี้ ได้ทั้งนอกได้ทั้งในขณะที่เพชรทองนั้นตีนซ้ายล้วนๆครับตีนซ้ายหมัดซ้ายพอเริ่มออกก็เริ่มได้อาการเหมือนกันครับ อ่ะสมบูรณ์แบบครับสองยกที่ผ่านมา นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ กับรายการศึกมวยบางระจันการกุศลครับ นำทีมโดยท่านกมลสุขสมบัตินะครับสมาชิกวุฒิสภาครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดสิงห์บุรีสมาคมกีฬามวยไทยวัฒนธรรมครับอ่ะไปกันต่อคุณพิเชษยกที่สามครับ
เอาละครับยกที่สามครับ แม่ต้องบอกเลยว่ามันมากๆครับเตะซ้ายเตะให้รู้จัก ลีโอ วงใน เบียดหยุดอยู่หรือเปล่าโอ้ยจิ้มขวาตี ตี ไม่อาหนีไม่ออกแล้วครับเพชรทอง แม่ตีระเบิดครับ อย่างนี้ต้องบอกว่าวัดใจกรรมการชอบแบบไหนครับอ่า
อ่า มวยไทยต้องเปิดเกมนะครับตามกติกา
โอ้ ย
ออกอาวุธให้เข้าเป้ากระทับคู่ต่อสู้ให้บอบช้ำ
ตี
วงในเคาะไป ลากมาเสียบมาแล้วครับโอ้ลีโอนี่แกตีได้ทุกท่าจริงๆครับ
โอ้โหเหลือเชื่อครับเอา นักมวยไทยเราไปไหนครับซ้ายเตะเข้าไป เอาละซ้าย ต้องพุกขวาไปทีเตะซ้ายทีหนึ่งโดนหนึ่งสองสามมีเอียงมีเอียงมีบุกโอ้โดนมาเดินลำตัวโอ้ โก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  นับครับโอ้โหเอาสู้ต่อครับเอาซ้ายซ้ายหน่อยเพชรทองสอง เตะซ้ายแหม นำตัวไม่ดีครับกองไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้
หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วคุณพิเชษ
ทางออก โอ
หิวตีแล้ว
้
ไหวไม่ไหวครับกับเวลาที่เหลือเอาขึ้นกลับมาได้หรือเปล่าเพชรทองตอนนี้เพชรอยู่ไหนทองอยู่ไหน
ไอ
เพชรอยู่ไหนทองอยู่ไหนเขี่ยแล้วลงไป เอาครับยกนี้แน่ๆเสียสองแต้มนะครับ จะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่า ลำตัว แม่ลีโอก็เร่งเยอะครับเพชรทองดูเหมือนจะฟื้นแล้วนะครับ ดูเหมือนจะฟื้นแล้วกัดฟันสับศอกซ้ายต่อยซ้ายเอาเอาเอาดิเอาดิเอามา โอ้โห สมกับ เป็นวีรชนคนกล้าเมืองบางระจันจริงๆครับ
เอาละครับสมฉายาครับนักชกใจเพชร ไม่ยอมแพ้เอา มา ยังมีเวลา เอายังเป็นไปได้ครับเพชรทองหักออกโอ้ยแม่แกตีระเบียดทันทีครับตีระเบิดเลยครับลีโอ
ทะเลาะไม่เลิกจริงๆครับลีโอ โดนเคาะลำตัว โดนเสียบอีกแล้ว นิ่มไม่นิ่มอยู่ไม่อยู่ครับซ้ายยังมีอยู่ มาแล้วลีโอ ไล่ตอนมาถึงหน้าบ้านไล่ต่อย วัดวัดระยะสับศอกครับเพชรทองสับศอกเดินต่อยหน้า เอาละครับอยู่ไม่อยู่ครับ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  หักศอกสวนต่อยซ้ายต่อยลำตัวต่อยซ้ายต่อยซ้าย โอ้โห สุดยอดประหลอดแตกเดี๋ยวกลับมา อ่ะดูภาพช้าครับผลงานยกที่ผ่านมา ต้องบอกว่าแลกสะใจดุเดือด แม่ ถ้าเป็นอารมณ์มวยก็บอกว่าสะใจพระเดชพระคุณเจ้าครับดูครับ ใส่กันครับแม่โดนนับก่อนนะครับทางด้านของเพชรทอง หลังจากนั้นก็เร่งเลยครับนี่ครับช่วงท้าย อาจารย์ยงศักดิ์ ณ สงขลาเข้าขวางครับหมดยกจนถึงวินาทีสุด ท้ายครับยกสามโดนนับไปก่อนด้วยนะครับแล้วก็พยายามจะตีคะแนนคืนครับยกที่ผ่านมาเอาครับลุ้นกันต่อไปครับยกที่สี่ จะจบยกนี้หรือมียกหน้าคุณเชษฐ์
ให้กำลังใจกันต่อนะครับเพชรทองโดนนับยกสามนะครับ ต้องเร่งคะแนนคืนครับยกที่สี่ เอาละครับตอนนี้เกมเดือดมากๆครับนักชกใจเพชร ต้องกลับมาสู่เกมให้เร็วด้วยนะครับคุณชัชชัย
อ่ะดูครับ โดนนับก็จริงแต่ว่าปลายยกที่ผ่านมาก็มีสวนมีโต้นะครับ อ้าวดูยกนี้ จะหนีห่างหรือจะไล่ตามหรือจะแซงไปเลยเพชรทอง โอ้ชมสายาใจเพชรจริงๆครับ แต่ว่าอย่าไปรับเยอะนะครับ นี่อาวุธมวยไทยครับ บราซิลหัวใจไทยไปแล้วลีโอพูดไทยได้นิดหน่อยเอา
โอ้โห
อยู่เมืองไทยปีเสร็จๆแล้ว
แกตีไปด้วยครับเจ็บนะครับตีแบบโอ้โหแกตีแบบ ตีขวาตีซ้ายตีซ้ายตีขวาครับ ตีทุกท่าครับเพชรทองเอา ศอกแข้งซ้าย เอาละครับโอ้โหโดนจิ้มขวาแล้วครับ ตี ศอกซ้ายไอ้ไอ้ไอ้
อ่า
เอาดิเอาดิ
แม่บรรดาพี่ๆสวเก็บทรงไม่อยู่นะครับตอนนี้เชียร์ให้เต็มที่ครับเชียร์ให้เต็มที่อ่า สายเลือดไทยต้องเชียร์ให้เต็มที่แต่ว่าตอนนี้เราโดนหนึ่งนับ
เอา
ต้องเรียกคะแนนคืนเรียกคะแนนคืน
เอาเอาเอา เอา เราต้องสู้เพื่อศักดิ์ศรีครับ เพื่ออธิปไตยไทยแม่เอาแข้งซ้ายเออ เพื่อประเทศชาติสู้กันโอ้ยโอ้ยทอง เอาศอกแม่ พอโดนก่อนแล้วกันน่วมไปหมดนะครับตอนนี้
ต้องบอกว่าขยันออกอาวุธนะครับบราซิลรายนี้ลีโอ เพชรทองนานๆมาทีซ้าย กำปั้นนั้นมีนวมหุ้มนะครับแต่ว่านักแข้งไม่มีอะไรหุ้มเอาแต่ว่าโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ย โอ้
หายใจเป็นเธอแล้ว
โอ้ยเอาเอ้ย
หายใจเป็นเธอแล้ว
เอาการเอาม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 าด้านขวาไอ้ท้องซ้ายแข้งซ้ายแข้งซ้ายแล้วมา แม่แข้งซ้ายไม่ขึ้นแข้งซ้ายมาไว้เพชรทอง เพชรทองไม่ได้ยินแล้ว แม่ เอาเพชรทอง ศอกศอก
ดันไปดันมาดันมาดันไปเอา
ได้ ดันไม่ไหวครับโอ้
แม่
หมดแรงดันครับเพชรทอง
เหนียวแข็งจริงๆครับบราซิลเราโดนเยอะโดนซ้ายอีกแล้ว แต่ว่าเตะแล้วติดท่อนแขนนะครับพยายามจะเสียบศอก แลกซ้ายกันและแลกหมัดกัน สับศอกครับโดนอีกแล้วครับเพชรทอง แม่พยายามกัดฟันถอยมาได้ระยะไหม ไม่มีช่องไฟให้เตะเลยครับ ไม่มีช่องไฟให้เตะครับ เจอลูกตื้อเข้าไป
โอ้โหโอ้โห ชุดใหญ่โอ้โห
เป็นนั้นว่า ถ้าเป็นชีวิตก็ตกขีดแดงครับเพชรทองจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือเปล่าโอ้โหโดนเยอะจริงๆครับ
ททบห้าถ่ายทอดสดนะครับจากตลาดไทยย้อนยุคบ้านระจันครับ ค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเป็นไงคุณเชื้อชายโอ้โหต่อยกันมัน
อ่า มาที่นี่ต้องนึกนึกถึงพี่เตลำไสนะครับอ่าพี่เตลำไส
อ่า แล้วก็ต้องนึกถึงนักรบสาวบางระจันครับ
อ่า
สาวสิงห์สอโสภิต
อ่า
อ่าต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับการสูญเสียพี่สาวนะครับ
ครับ อ่า
สาวสิงห์สอโสภิตเจโสนะครับ
อ่ะ พี่เลี้ยงลงครับยกสุดท้ายยกที่ห้า
อ่ะ มาดูว่าเพชรทองจะกลับมาได้หรือเปล่า
สามนาทีที่เหลือนะครับ
อ่าโดนนับยกสาม ยกสี่ก็ แบบก็พยายามจะสู้นะครับ สู้กันต่อนะครับยกสุดท้ายครับอีกสามนาที อ่ะ เดินเลยบราซิลสร้างชื่อได้อ่า ทะเลาะไปเลยครับอ่า อ่าบราซิลโอ้โหตบฮุกซ้ายจิ้มหมัดขวา
ก็ไม่แปลกนะครับปะทะมาแล้วขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนนะครับ ประวัติหลังนี่ไม่ธรรมดาครับน้องอุ้มบอกว่าเคยฟาดกับขุนศึกเล็กมาแล้ว อ้าวแต่ว่าเวลาที่เหลือครับมันไม่แน่ไม่นอนครับบัตรมวยอ่าขอให้ได้ขอให้โดนเท่านั้นครับ จะโดนจุดไหนเราจะโดนหรือว่าบราซิลจะโดนครับ โอ้แต่ว่าแม่แกต่อยถูกวิธีครับ ไม่หนีเลยครับยืนใกล้ๆเลยครับ
ตอนนี้คุมสถานการณ์นะครับลีโอ ได้นับ ก็อาศัยความแข็งแกร่งครับเหนียวแน่นครับวงในโอ้โหตอนนี้เพชรทองเลือดกำเดาทะลักโอ้โห
โอ้
จิ้มขวาไปดอกหนึ่ง
แม่เลือดกำเดาทะลักแล้วนะครับเพชรทอง
โอ้โห อ่ะ จิ้มไว้เพชรทอง
เอาครับ
พยายามจะฮึดขึ้นมา ฮึดขึ้นมาต่อยท้องโอ้โหฮุกขวา แม่ ตีครับ เรียบร้อยครับหมดเกลี้ยงครับหมดโอ้โห
ตีไม่เลิกเลยครับตีไม่เลิกครับ
โอ้โห
บราซิลรายนี้ตีไม่เลิกครับ
โอ้โหช้ำครับ
ลีโอ แล้วดูครับไม่มีเต้นให้เสียอารมณ์ด้วยครับเดินชนอย่างเดียว ออกไปเรื่อยครับเตะพับนอกเตะพับในเตะเพื่อทำลายจังหวะของเพชรทองครับ พยายามจะต่อยหมัดเสี่ยงศอกเอามาอีกระลอก
เอาเอา มาได้ท้องได้ท้องเอาไอ้ฟาดนะเอาได้ท้องได้หน้าโอ้โดนวะแข้งซ้ายฟันศอกเพชรทองหนึ่งสองสามสี่ลุย
อีกระลอกหนึ่งอีกระลอกหนึ่ง
แม่โอ้โหโอ้โดนหมัดจิ้มขวาทีหนึ่งโอ้ โอ้ตี โอ้โห กันตีครับ
อ่าครับมีเร่งกองรัวครับช่วงท้ายๆ แหมพยายามจะขึ้นขึ้นมาเหมือนกันครับแต่ว่าลีโอแกไม่หนีนะครับดูครับ กลับเป็นฝ่ายเติมเข้าไปเติมเข้าไปด้วยกำปั้นโอ้โห สุดยอดครับ แหมดูครับนี่คือพัฒนาการของนักมวยชาวต่างชาตินะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่ายืนสู้กับต้นตำรับได้อย่างสุดยอดครับ อีกนิดเดียว ช่วงท้ายๆปลายยก ดูครับดูการใช้หมัดครับหมัดหน้าหมัดหลังครับอ้าวแล้วครับจบแล้วครับห้ายกใส่กันเต็มที่ อ่ะกลับมาดูผลงานภาพช้าๆมุมสวยๆครับทางททบห้านะครับแลกกันสนุกจริงๆครับนี่เป็นการชิงแชมป์ มวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวทที่ว่างครับกำหนดไว้ห้ายกยกสามเราโดนนับแต่ว่าหลังจากนั้นก็พยายามจะไล่นะครับเพื่อจะเอาคืนแต่ว่าแม่ลีโอจากบราซิลรายนี้เหนียวแน่นทุกลูกครับ ไม่มีถอยให้เสียอารมณ์ครับ ไปพบคุณวีศักดิ์นินกันครับเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ชมครับ คู่เอกของศึกมวยบางระจันการกุศลถือว่าเข้มข้นเร้าใจสมกับการเฝ้ารอคอยนะครับและวันนี้ครับการชกครบห้ายกและผลการให้คะแนนอยู่ในมือของกระผมเรียบร้อยแล้วนะครับโดยกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคือดรยงศักดิ์ ณ สงขลานะครับ กรรมการให้คะแนนสามท่าน กรรมการเชิดชัยชานนท์ศรีรัตน์ ให้เพชรทองสี่สิบห้าให้ลีโอ ห้าสิบ กรรมการเกรียงศักดิ์ทองหง ให้เพชรทองสี่สิบห้าให้ลีโอสี่สิบเก้าและกรรมการสนองอวบอิมให้ เพชรทองสี่สิบห้า ลีโอห้าสิบลีโอแฟมิลี่มวยไทยชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ครับเป็นแชมเปี้ยนมวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวทครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ว่าชื่นชมนะครับชื่นชมเพชรทองเกียรติทรงฤทธิ์ที่สู้สมศักดิ์ศรีนะครับในการเป็น ผู้ท้าชิงผู้ชิงแชมเปี้ยนในวันนี้นะครับและโอกาสนี้ครับ ขอเรียนเชิญที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานดรหิมาลัยผิวพันธ์นะครับรวมทั้งคุณกมลสุขสมบัติสมาชิกวุฒิสภาร่วมกันคาดเข็มขัดนะครับโดยดรเอก เอกรัฐชัยโชติช่วงนั้นเป็นผู้นำเข็มขัดแชมป์มวยไทย ไอ บี เอฟ รุ่นเฟเธอร์เวท ลีโอแฟมิลี่มวยไทย ชนะคะแนนเป็นเอกฉันท์นะครับ ครับ ขอบคุณดรหิมาลัยผิวพันธ์และ ท่านสวกมลสุขสมบัตินะครับ แม่มวยสนุกคุ้มกับการรอคอยนะครับคู่เอกมีทั้งเกือบจะพลิกล็อกมีทั้งนับและสุดท้ายชกกันครบยกนะครับขอบคุณครับขอบคุณดรหิมาลัยและคุณกมลครับ ในนามผู้จัดดร เอกรัฐชัยโชติช่วงนะครับ ครับเอาครับ เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ใจดีแล้วครับ มอบให้กับผู้ชนะนะครับมาดู พอคาดเข็มขัดแชมป์ ไอ บี เอฟ ในรุ่นเฟเธอร์เวทแล้วยิ่งดู สง่าราศีจับมากนะครับเอาละครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านแรกนะครับปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกโดยคุณวสันต์ศรีทองหนู เป็นผู้มอบนะครับผู้ช่วย ขอไปครับผู้จัดการฝ่ายส่งเสริมการตลาดปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกนะครับมอบให้กับลีโอนะครับ เงินรางวัลด้วย ท่านต่อไปครับ Twin Special โดยคุณอริยะสุวรรณทศนะครับผู้แทน มอบ Twin Special ร้านพระเครื่อง คุ้มเลิศสุพรรณนะครับ ร้านพระเครื่องคุ้มเลิศสุพรรณโดยคุณชัยโรจน์กาญจนศิลาโรจน์ห้างบันทิพลาซ่างามวงวานชั้นสาม นะครับ แล้วก็ท่อน้ำไทยนะครับท่อน้ำไทย ผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่ง